นี่ครับ เมื่อจัดสำรับเสร็จนะครับ ก็จะนำใส่รถเข็นนี่ครับ ใส่รถเข็นจากโรงครัวนะครับ จากโรงครัวลงไปถวายที่โรงฉันครับ เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นมานะครับ ก็คือสัญญาณนะครับ สัญญาณที่ตีบอกพระนะครับ ตามที่อยู่ตามกุฏิต่างๆนะครับ อยู่ในป่านะฮะ อยู่ในป่าบอกว่า ภัตตาหาร นะครับ ที่ ญาติโยมเตรียมไว้ให้นะครับ พร้อมสับแล้วนะครับ ก็จะนำลงไปถวายนะเพื่อให้พระท่านพิจารณา การขบฉันอาหารนะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะที่ ศาลาโรงฉันนะครับ พระเจ้ามาฉันรวมกันนะฮะเป็นสังฆกรรมรวมกัน ทั้งการขบฉันการทำกิจต่างๆนะฮะจะทำพร้อมกันนะครับที่นี่นะฮะ ฉันข้าวพร้อมกัน ฉันน้ำปานะพร้อมกันนะครับ แล้วก็ทำกิจต่างๆ นะครับ ทั้งกิจส่วนตัวก็แยกกันทำนะครับนี่ครับ ก็ลงมาที่โรงฉันนะฮะที่ ที่รับอาหารนะครับ เป็นภาพที่งดงามมากนะครับ ยามเช้านะครับ ก็จะมีแม่ออกพ่อออกทายกทายิกานะฮะผู้อุปถาก วัดวานะครับ คอย นำเอาอาหารนะครับ มาถวาย นี่ครับ ก็จะถวายพระนะครับ พระท่านจะรับ นี่นะครับนี่รับอาหารนะฮะ นี่ครับ มี ครับ นี่ครับเราจะ นี่ครับ ผลไม้ที่มีที่มีเม็ดนะฮะ พระท่านก็จะถามว่ากัปปิยังกโรมินะครับ ผู้ถวายก็จะตอบว่ากัปปิยังพันเตนะฮะ นี่ครับสำหรับผลไม้ที่มีเม็ดนะครับ มีเม็ด นะครับ ติบข้าว นะครับ เดี๋ยวเราไปลงฉันกันนะครับ ถวายเรียบร้อยนะฮะ พระก็จะมีการพิจารณารับ อาหารจากการบิณฑบาตนี่ครับ ญาติโยมก็ถือของจำเป็นสำรับอะไรทุกอย่างลงมา ขอบคุณครับ อาหารที่เหลือ ตามมา ตามมาถวาย จัดเป็นโต๊ะนะฮะโต๊ะ